สวัสดีครับพี่น้องครับ เพเออเอาตรงดินดำๆนะเพ ขุดเอานิดเดียวปลูกทีละต้นก็ได้ วางๆครับปลูกต้นใหม่ ปลูกต้นมะเขียบครับ พอดีแม่ซื้อไว้ให้ ซื้อไว้ก็เลยเอามาปลูกกันครับ อันนี้หอยฝีมือผมปลูกเองครับ ปลูกตั้งแต่เจ็ดแปดปีที่แล้วนึกว่ายิบรอด ต้นคูณ เออไอพีมีต้นนี้ตายไปต้นนึงวะ ลุงลืมเห็นไอ้ไอ้ต้นเนี่ย โอ้ ต้นจาน นี่อย่างวะปีกายก็เห็นอยู่วะ ครับพอมีโอกาสได้ยางมากเถอะ นี่ก็แค่นะปลูกไปห่ม ให้ห่มให้เย็นครับ บ้านอยู่ติดกับปูตาพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ที่อ่ะขนขึ้นไปเลย ได้ดูแลทำความสะอาดรอบ ปูตาแล้วครับ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับหมู่เขาก็ได้ดูแลได้ก็ดูแลครับ ตอนแรกวันนี้บางคนเอาดิน อยู่ข้างใต้ห่มมันเนี่ยครับมันมันดินมันดี เอาไปมาเลยเป็นทางหญ้าก็เลย ครับอีเดทางทางอันนี้ละน้ำมาที่เนี่ย
ยังไม่ลุงเอ๊ะ
ครับ เอาเลยอ่าเพปลูกเลย จำไว้ต้นของตัวเองอ่ะ อ่าหญ้าฟังบ้านออกัสครับ อยู่ตรงข้ามกันพี่น้อง โอ้น้ำห่วยมาผักปอดไปเบิดแล้วครับตอนแรก ผักตบชวาเนี่ยเต็มเลยครับเต็มห่วยเลย อันนี้น้ำแดงเริ่มมาแล้วครับ อ้าว หลังบ้านติดห่วยครับพี่น้อง โอ้ แต่เห็ดผนังกั้นน้ำนี่ก็เบิดหลายแล้วครับ ตะกี้ห่วยกินที่เข้าไปบักสิบกว่าเมตรครับ พอดีเทศบาลเพิ่นมาเช่าที่ อ่าเป็นแคมป์คนงานพอดีตอนนั้น ฟุกไปเลยครับดวงดีไปเลยเพราะว่าผนังกั้นน้ำจุดแรกคือเริ่มจาก หลังบ้านผมสเตย์ศูนย์ว่าท่านเคย ผู้ใดคิดยังบ่ออกปลูกบักชะอมนะครับ ผมปลูกอ้อมบ้านและปลูกไว้ แปดร้อยต้น ครับ จนได้เกิดกะ มันขายได้ไหมครับแล้วก็ตัวเจ้าของเขาต้องเริ่มจากเจ้าของกันคือเขามัก เขามักอย่างผมมักกิน ทอดไข่ใส่ ผักขะครับผักชะอม ปลูกอันนี้แล้วก็ที่บ่แม่นได้ทำความสะอาดอันนี้เลยเนี่ยก่อน ครับ เอาดินขี้ดินขี้ดอนเอาหญ้าออก ครับจังเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนี่กัน ฮะ
ต้นนั้นนี่หักมันหักต้นเดี๋ยววะ
ต้นอะไร
น่ะทรงมันหักนานแล้วดิน่ะ
เออช่างมันอย่าจะไปจับมันปล่อยมันไปลูก
แต่มันไม่ตายนะลุงเอ็ด
เออ ไปปลูกยังเสร็จยัง
เป็นแล้ว
ไปอีกต้นหนึ่งขุดตรงไหนต้นหนึ่งเนาะ ยามนั้นก็มาผูกเปนอนครับ ลูกน้องยามมาพัก บ้านอยู่ในตลาดแท้ๆครับ ตรงข้ามบขสเลยทางเขา ครับผม เนรมุตเนรมิตเป็นเนรมุตเนรมิต หลังบ้านเป็นที่เป็นป่าไปแล้ว ครับ แต่หน่อไม้ก็ยังได้ขายเนาะ มันกลางที่เกินไป ปลูกไว้แถวแถวขอบอ่ะแต่อันนี้มันอยู่ในร่มไม่ได้ ตรงไหนดี
ไม่ดีไหมไม่ไม่ล่ม
ในร่มมันจะไม่โตดิ
นี่ใช่ไหม
มันอยู่กลางที่เกิน นี่ไหมฮะเอ๊ะตรงนี้ก็ได้มา เนี่ย ตรงนี้
นี่เลยใช่ไหม
พี่จำไว้ได้ ต้นไหนพี่ปลูกปลูกอ่ะ เออดินอันนี้ก็ดีอยู่ตัวเนี่ย พอแล้วพี่มันจะลึกเกินเนี่ย ต้องปลูกฝังไว้แต่น้อยครับ ครับ เอาดูแลมันกัดสะอาดสะอ้านก็เป็นตะเบิงเด้ เดี๋ยวมืออื่นมือเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาลุยดีกว่า เครื่องมือก็จบละแค่นี้ นี่ครับ อันไหนพอปลูกกินเองได้ครับปลูกครับ อันนี้ต้นมะขามป้อม เอามาบาง เข้าพรรษาที่แล้ว รอดแล้วครับ นี่ ว่าเล่นๆก็พอได้กินอยู่ได้ละครับ ผักอีเลือดหลังบ้านก็งามๆนะ มักอันไหนปลูกอันนั้นครับ ตอนแรกเลี้ยงกบเลี้ยงหนูน้ำ นี่พี่ชาย ปลูกเห็ดน้ำ พอดีพี่ชายได้ไปเฝ้าแม่เฒ่าครับอยู่เมืองคง ก็เลยบ่มีคนดูแลหม้องนั้นก็เลย ได้งดเลี้ยงกบเลี้ยงหนูก่อน ก็เลยปลูกแต่อันแนวดูแลง่ายครับ หน้าบักขามเทศก็ได้อยู่ได้ละมื้อละสองร้อยได้นะพี่น้องมีอยู่ทั้งหมด ห้าต้น ครับ แต่เสียดายแต่ต้นนี้มันกอไผ่มางำ ก็บ่คิดว่ามันสิใหญ่เร็วปานนี้กอไผ่ก็ได้ แต่ก็ดีครับ มันก็มีทั้งดีทั้งเสียแหละ ตอนแรกว่าจะปลูกกันดินแล้วก็กันลมครับ เพราะว่าเราบ่ทันได้ใช้ประโยชน์อิหยังจากพื้นที่เนี่ย ไปเอามามันถึงไง อ๋อ มีแต่หน่องามๆพี่น้องครับ เริ่มจากมักอันใดก่อนครับ มักกินอิหยัง อันนี้เหลือกินขายได้ครับ หน่อไม้ นี่ สดสดจากไร่บักเชอรี่ครับ อย่าปลูกเอง อืม เหลือกินก็ให้กระรอกกระแตได้ครับ อืมมันมากินแล้ว ครับ แบ่งๆกันครับ เหลือ เหลือจากกระรอกกระแตให้จะกินกัน อ่า มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ เดี๋ยวไปปลูกต้นมะเขียบให้แล้วก่อน คลิปต่อไปเดี๋ยวพายางชมสวนน้อยๆครับ พื้นที่ประมาณเครื่องให้นี่แหละครับ แต่อาศัยปลูก ให้มันได้หลายๆอย่างครับ นี่ผักขาซุ้มนี่น้อยๆปลูกวังก่อนออกพรรษานะครับ ปลูกแล้วครับไปงาน หากที่มาถือฝนด้วยนะ อยู่ดีมีแฮงว่าที่หมุนปูตาแล้วขึ้นอยู่กัน <coughs> เอ้ยว่าที่รอถือเลขถือเบอร์เจ้าของครับว่าซื้อไปได้นะไปถืองั้นเด้อครับ ปลูกฝังครับ นี่ทำความสะอาดดอกปูตาได้ผม เราว่าท่านได้บอกครับ ครับผมในคลิปนี้จะฝากให้ท่านนี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ